สวัสดีค่ะบีมนะคะ วันนี้ก็พามาชมเป็นตัวเก๋งกันบ้างนะคะ คันนี้ก็จะได้เป็นตัว Vios สีขาวสวยเลยนะคะ เป็นเกียร์ออโต้รถไม่เคยติดแก๊สนะคะ รถจะได้เป็นปี 2011 เครื่อง 1.5 รุ่นตัว E นะคะ ใครที่กำลังหาเกียร์ออโต้ใช้งานสาวๆคนไหนนะคะ ที่หารถใช้ไปทำงานไปเรียนนะคะ หรือว่าจะเป็นหนุ่มๆก็ขับได้นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูสภาพรถรอบคันกันค่ะ มาดูสภาพรถรอบคันกันนะคะ สภาพสีสันด้านหน้าสวยงามนะคะ ไฟหน้าใสกิ้งเลย แต่ว่ารุ่นนี้เขาไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะคะ แต่ถ้าเราอยากติดตั้งเพิ่มได้นะคะ สีสันด้านหน้ากระจังหน้าโลโก้สวยนะคะ สภาพดีไม่มีแตกร้าวนะคะ รถทะเบียนจันทบุรี สีสันฝากระโปรง ฝากระโปรงก็สีสันสวยงามนะคะ สภาพกระจกอยู่ในสภาพดีนะคะ ไม่มีแตกร้าวนะคะ ฟิล์มติดให้เรียบร้อยภาษีก็ 69 นะคะ ใช้งานต่อยาวๆเลยไปถึงวันที่ 15 มิถุนายนกลางปีหน้าเลยนะคะ ภาษีไม่ขาดนะคะ มาดูสีสันด้านข้างกันค่ะ นี่เขาติดไฟมาเพิ่มด้วยนะคะ ตรงกระจกด้านข้าง ด้านข้างสีสันโอเคนะคะ จะมีรอยเล็กน้อยนะคะ รอยขีดข่วนหน่อยนะคะแม็กนะคะ ก็จะได้แม็กเดิมโตโยต้าสวยๆเลยนะคะ ยางก็จะได้เป็นยาง 185/60 R15 นะคะ ยางขอบ 15 ค่ะ แล้วก็ปียางนะคะ ก็จะได้เป็นยางปี 24 นะคะ นี่เป็นยางของ RS Motion นะคะ สภาพดอกยางก็ยังใช้งานต่อได้ยาวๆนะคะ มาดูด้านในกันบ้างนะคะ ด้านในสภาพภายในสวยเลยนะคะ แผงประตูสวยสีไม่ซีดนะคะ ด้านในเบาะเขาหุ้มหนังให้ด้วยนะคะบิมชอบมากเพราะว่ามันทำความสะอาดง่ายนะคะ มันเปื้อนยากนะคะ ถ้าเป็นเบาะผ้าก็จะแบบต้องระวังหน่อยนะคะ แต่นี่ก็ถ้ามีอะไรหกก็เช็ดได้เลยนะคะ ดูสภาพคอนโซลหน้านะคะ สภาพดีค่ะ เครื่องเล่นใดๆได้เดิมๆนะคะ แอร์เย็นฉ่ำเลย เกียร์ก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ 213,000 กว่ากิโลนะคะ ช่องเก็บของอันนี้ก็เปิดใช้งานได้ปกตินะคะ ช่องด้านลงด้านหน้าตัว book service ก็อยู่ครบนะคะ เพดานมีเจิมมาหน่อยนะคะ ก็โดยรวมสภาพดีนะคะ แผ่นเพจเดิมเรียบกริบเลยนะคะ น็อตด้านข้างอันนี้ไม่มีรอยขันนะคะเดิมๆ เรามาดูรอยองค์รอยอาร์คกันบ้างนะคะ นี่ ตอกอาร์ค ชัดๆเดิมๆโรงงานนะคะ สีขาวมันก็จะดูไอ้นี่หน่อย ดูยากหน่อยนะคะ เพราะสีมันกลมกลืน อ่ะ มาดูด้านหลังกันบ้าง แผงประตูสวยนะคะ หนังตึงๆ สภาพด้านในเบาะนะคะ ก็อยู่ในสภาพดีนะคะ หุ้มหนังหมดเลย นี่ ด้านหลังกว้างๆนะคะ ภายในสภาพดีนะคะ อ่ะ เดี๋ยวบีมพาดูลายอาร์คหน่อย นี่นะคะ เห็นไหม นี่ อาร์คเดิมชัดโรงงานนะคะ โอเคมาดูกระบะท้ายกันบ้างนะคะ มาดูสีสัน ด้านหลังสีสันสวยงามนะคะ ไฟท้ายสภาพดีนะคะ ไม่มีแตกร้าวนะคะ แล้วก็ได้เซ็นเซอร์หลัง2จุดนะคะ นี่ดูไฟท้าย ฟิล์มเฟิร์มสภาพดีนะคะ ด้านหลังสีสันโอเค สีสัน ด้านบนก็สวยงามนะคะ สีสันด้านข้าง นี่มีลักยิ้มนิดนึง นิดเดียวนะคะ1จุด โอเคค่ะ เดี๋ยวไปดูด้านในกันนะคะ แผงประตูสวยนะคะ กระจกไฟฟ้า เบาะผ้าฝั่งนี้ก็สภาพดีนะคะ พวงมาลัยสภาพดีนะคะ นี่ ไม่มีแตกลายงานนะคะ ด้านข้าง รอยอาร์ค ชึบ นี่ อาร์คเดิมชัดนะคะ แล้วก็น็อตเนื้อด้านข้าง ไม่ขยับสติกเกอร์เดิมๆนะคะ ด้านหลังฝั่งนี้ ก็สภาพสวยนะคะ นี่ กว้างๆนะคะ เบาะหนัง เช็คกระจกไฟฟ้ากันหน่อยค่ะ ตอนนี้ดูตัวขึ้นเนาะ เดี๋ยวเอาขึ้นลงพร้อมกัน สองฝั่ง อ่ะ ลงนะคะ ขึ้น ด้านหน้าปกตินะคะ ด้านหลัง ลง ขึ้น ใช้งานปกตินะคะ เดี๋ยวสตาร์ทฟังเสียงเครื่องไปดูห้องเครื่องค่ะ โอเค ไปดูห้องเครื่องกันค่ะ มาดูสภาพห้องเครื่องกันนะคะ เครื่อง VVTi นะคะ เสียงเครื่องเดินเรียบมากเลยนะคะ ลองดูในเกียร์วัดกันดู นี่ รถไม่มีควันไม่มีไอนะคะ เครื่องไม่หลวมเครื่องดี น็อตเลือดฝากระโปรงเดิมๆนะคะ ไม่มีรอยขัน ซุ้มลงซุ้มล้อรอยอาร์คเดิมกล่อง UL อยู่ครบนะคะ คานลงคานหน้า เดิมๆนะคะ วงกลมคมกริบเลย ซุ้มลงซุ้มล้อฝั่งนี้สวยนะคะ รอยอาร์คตอก OR นะคะน็อตไม่ขยับนะคะ
สำหรับราคาคันนี้นะคะ เปิดไว้ที่ 149,000 บาทนะคะ ก็เงินสดต่อรองได้ ส่วนเงินผ่อนนะคะบิมเช็คให้แล้วก็สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะคะสำหรับใครที่อยู่ในโซนบุรีรัมย์โคราชนะคะไฟแนนซ์วิ่งให้ แต่ว่าถ้าต่างจังหวัดเนี่ยก็จะดำเนินการ ยากหน่อยนะคะ เพราะว่าอยู่ไกลไฟแนนซ์เขาวิ่งไปไม่ถึงนะคะ ก็อาจจะต้องคุยอาจจะต้องลงมาทำสัญญาที่นี่นะคะ ซึ่งราคาเงินผ่อนเนี่ยจะบวกเพิ่มอีก 15,000นะคะ ราคาเงินผ่อนจะอยู่ที่ 164,000 บาทนะคะ ดาวเริ่มต้นอยู่ที่ 3,000 บาท ค่างวดจะอยู่ที่ประมาณ 4,500 นะคะ ถ้าใครอยากจะได้ค่างวดต่ำกว่านี้ ก็ดาวเพิ่มได้นะคะ หรือทักมาคุยหลังไมค์ได้นะคะ คันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็สามารถมาดูรถได้ที่เต็นท์รถวิเชียรรถดีนะคะ อยู่ที่อำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ คันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ ไว้เจอกันคันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย